สืบเนื่องจากกรณีไฟไหม้ที่จังหวัดเชียงใหม่และเสียชีวิตพร้อมกัน 5 ศพ
คือตอนแรกต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวเศร้าเป็นโศกนาฏกรรมเลยทุกคนก็พูดถึงกันอยู่แล้วว่าโอ้โหมันเศร้ามากเพราะว่าเสียชีวิตยกครัวแต่มันมีประเด็นใหม่
ครับ
ที่ต้องน่าติดตามขึ้นมาเหรอคะ
มันมีประเด็นใหม่ครับเพราะว่าหนึ่งในพี่ชายของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าเขาติดใจว่าสาเหตุที่เพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ก็เลยให้ตำรวจนะครับมาไขคดีนี้ครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับเมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยภายในซอยร้องเรือนคำหมู่ที่ 12 ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เกิดเหตุหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ของปภ.นะครับของกู้ภัยนะฮะแล้วก็เทศบาลเนี่ยเข้าไปในพื้นที่พบว่าบ้านหลังนี้คุณผู้ชมครับมันเป็นบ้านแฝด2ชั้นและตอนที่เข้าไปเนี่ยเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงภายในบ้านเลยนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาดับไฟประมาณ1ชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ก็หลังจากที่เพลิงสงบนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่าภายในรั้วบ้านดังกล่าวมีบ้านทั้งหมด2หลังนะคุณผู้ชมบ้านดังกล่าวเนี่ย คือแยกกันนะฮะอาจจะมีทางเชื่อมกันแต่ว่ามันเป็นตัวอาคารเนี่ย2อันออกมาเขาบอกว่าเขาไปดูแล้วเพลิงเนี่ยเป็นบ้านปูนคุณผู้ชมฮะแต่ว่ามีการตกแต่งด้วยไม้แล้วก็มีการติดเหล็กดัดรอบบ้านนะครับทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างคือปกติหน้าต่างเนี่ยถ้าหากว่าเราเปิดหน้าต่างออกมาก็จะสามารถมองเห็นข้างนอกได้ก้าวข้ามออกมาข้างนอกได้แต่ว่าบ้านหลังนี้มีการติดเหล็กดัดเอาไว้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างครับ เจ้าที่ตรวจสอบฮะชั้น2ของบ้านปูนพบร่างของน้องอายุ5ขวบ ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนะครับเป็นฝาแฝดครับอยู่ในห้องนอน ก็เป็นทางด้านลูกสาวของทางด้านครอบครัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีทางด้านนายกวินตาชัยอายุ38ปีอยู่ภายในห้องนอนห้องที่2ซึ่งก็เป็นสามีนะฮะนี่ คุณกวินตาชัยนะครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีทางด้านนางสุนีตาชัยอายุ70ปีนอนอยู่ในห้องนอนที่3ครับซึ่งมีศักดิ์เป็นย่าครับ แล้วก็มีทางด้านนางวริศราเฉลยไกรนะครับอายุ38ปีหรือที่รู้จักกันคือครูขิมครูขิมก็เป็นภรรยาของทางด้านนายกวินตาชัยนะครับซึ่งครูขิมเนี่ยเป็นครูชำนาญการโรงเรียนท่าศาลาก็พบว่าหมดสติอยู่ในห้องน้ำที่บริเวณชั้น2ของบ้านนะครับ เจ้าหน้าที่หลังจากที่มีการนำร่างของคนในบ้านออกมาก็พยายามทำ CPR แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะครับอันนี้เป็นวินาทีที่มีการ CPR หลังจากที่ นำร่างออกมาได้ก็คือหมดสติกันหมดเลยทั้งหมด5ชีวิตนะฮะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็เสียชีวิตยืนยันจากทางด้านทีมแพทย์ในเวลาต่อมานะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับบ้านหลังเนี้ยต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวเขาก็เข้าไปดูแล้วก็ไปสังเกตเนาะ คือบ้านเนี้ย นะฮะเป็นบ้านของนายสมศักดิ์ตาชัยครับซึ่งก็เป็นอดีตเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการแล้วก็สวัสดิภาพครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งปกติทางด้านคุณสมศักดิ์เนี่ยจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แต่ก็จะกลับมาเป็นครั้งคราวนะครับ ทางด้านนายสุพันธ์จินะมูลครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นเพื่อนบ้านนะครับบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยคือเห็นเป็นเปลวไฟลุกไหม้มารุนแรง เปลวไฟมันเริ่มที่บริเวณชั้นล่างของบ้านปูนนะครับแล้วก็ลุกลามไปยังบ้านไม้ทรงไทยซึ่งอยู่ติดกันอย่างรวดเร็วเลยครับ บ้านหลังนี้ในรั้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีบ้านปูน แล้วก็อาคารทรงไทยเป็นบ้านไม้นะครับอยู่ติดกันเพลิงก็เลยลุกไหม้ทั้งสองหลังเลยนะครับ เขาบอกว่า ชั้น2ของบ้านปูนเนี่ยคุณผู้ชม พบร่างทั้ง5คนครับไม่ได้ถูกเพลิงไหม้นะ
อืม ค่ะ
คาดว่า
จากควันเปล่าคะ
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจครับ
อืม
เพราะพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีพวกสารเคมีคือสูดดมแล้วก็คือวูบเหมือนคนหมดสติไปแล้วก็ล้มฟุบอยู่แบบนั้นเลยฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้คุณผู้ชมฮะมีไฟไหม้เนี่ยตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาก็สงสัยกันแหละคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้ว5ชีวิตที่อยู่ในบ้านคนที่เป็นชาวบ้านเขาไม่มีการตะโกนเรียกกันเลยเหรอ คือชาวบ้านเขามีการตะโกนเรียกนะครับชาวบ้านเขาก็มีการตะโกนเรียกนะฮะทั้งเรียกชื่อนะครับ
อืม ก็คือจะเข้าไปช่วยอะแหละ
ให้ครูขิมตื่น คือเรียกแล้วไม่มีใครตอบรับเลย
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงฮะก็ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดับเพลิงกันก่อนเลยนะฮะ เขาบอกว่าโอ้โหคือเห็นเปลวเพลิงเมื่อสักครู่ไหมคุณผู้ชมฮะชาวบ้านบอกว่าถ้าหากว่าเข้าไปเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรเพราะเพลิงมันลุกเร็วอะฮะ
คือไฟมันโหมหนักมาก
มันหนักจริงๆนะครับแล้วเขาบอกด้วยนะบอกว่าบ้านทั้งเนี้ยหลังที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้อะทีมงานนะเพลย์ภาพกลับไปหน่อย มันจะเห็นว่ามีเหล็กดัดเนี่ยติดอยู่ที่บริเวณบ้านครับ
คือเหมือนเขาบอกว่าหลังเนี้ยติดเหล็กดัดรอบบ้านเลย
รอบบ้านนะฮะคือปกติบริเวณหน้าต่างเนี่ยถ้าหากว่า เกิดเหตุเพลิงไหม้ก็เปิดหน้าต่างแล้วก็วิ่งออกมา
เออหรือทุบเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาจะเข้าไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็น่าจะรอดแต่อันเนี้ยมันเป็นเหล็กดัดไว้ทั้งหลังเลยนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกเสียใจครับที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือทั้ง5ชีวิตได้เขาบอกว่าครอบครัวนี้ทุกคนเนี่ยมีอัธยาศัยดีนะไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านเลยครับ
ก็พยายามประสานไปทาง ท่านเจ้าของบ้านนะท่านสมศักดิ์ตาชัย แต่เปิ้นก็บ่ได้รับสาย นะครับก็มีลูกสาวเปิ้นก็บ่สามารถที่จะทำเองได้เนาะอยู่ในระหว่างตกใจครับ ครับ ก็เฮาก็พยายามช่วงจังหวะนั้นก็มีคนด้านบ้านนั้นด้านตรงข้ามนี่เปิ้นเป็นคนจีนเนาะ เปิ้นก็น่าจะเป็นคนประสานงานไป ซึ่งไฟได้เกิดค่อนข้างไวมากนะครับเพราะว่า ด้านหลังเป็นบ้านไม้ทรงไทยครับแต่ที่ ร่างที่ของที่เราเข้าไปกู้ได้เนี่ยก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านที่เป็นบ้านตึกนะครับ อยู่ในห้องสองห้องชั้นบนมีห้องซ้ายขวานะครับมีเด็กอยู่คู่แฝดอยู่2คน ครับแล้วก็มีสามีภรรยาอีกคู่หนึ่งรวมถึงคุณป้าอุศนีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับไปอยู่ในห้องนั้นฮะ ได้เกิดการน่าจะสำลักควันนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนายรัตพลทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้เสียชีวิตทั้ง5คนไม่ได้ถูกไฟไหม้โดยตรงก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากการขาดอากาศหายใจจากควันไฟครับ ล่าสุดเนี่ยคือเมื่อวานนี้นะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งทางด้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาบอกว่าได้มีการจัดเวรยามเข้ามาร่วมกับตำรวจในการเฝ้าที่เกิดเหตุไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมของกรณีเพลิงไหม้จนทำให้นำมาซึ่งการเสียชีวิตทั้ง5คนยกบ้านเลยนะครับ ญาติของนางสุนีครับเดินทางมาดูที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเขาเสียใจจริงๆแล้วก็บอกว่าช่วงปีใหม่เพิ่งคุยกับนางสุนีว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวพัทยาด้วยกันหลังปีใหม่แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตก่อนที่จะยังไม่ได้มีการล่ำลาหรือว่าพูดคุยอะไรกันเลยนะครับ คุณผู้ชมฮะคราวนี้มันมีความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทางภาคเหนือนะครับจะมีพิธีที่เรียกว่าพิธีลงขอนครับพิธีลงขอนคืออะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ ไม่เข้าใจพิธีลงขอนเนี่ยเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวล้านนาเป็นการสื่อสารกับวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างกระทันหันเขาบอกว่าจะอาศัยร่างทรงครับเพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ได้พูดคุยบอกลาหรือรับฟังคำสั่งเสียจากผู้ตายเพื่อที่จะเป็นการคลายความอาลัยหรือว่าสิ่งที่อยากรู้สิ่งที่ยังคาใจอยู่มีการสั่งเสียอะไรหรือเปล่า เขาบอกว่าอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมฮะวิญญาณของนางสุนีร้องไห้ผ่านร่างทรงครับถามหาลูกชายกับหลานแฝดด้วยความเป็นห่วงแล้วก็บอกว่าขณะเกิดเหตุตอนนั้นนอนอยู่แล้วก็มีสายไฟเนี่ยตกลงมาใส่จะลุกหนีก็ลุกไม่ได้เพราะปวดขาแล้วก็นางสุนีก็ฝากให้ญาติ ไปดูแลสวนที่อำเภอสันกำแพงให้ด้วยฮะ
เปิ้นบอกว่าอันอย่างก็ไฟ สายไฟอ่ะสายไฟมัน สายไฟ ไฟมันอันมันตกลงมาอ่ะ ที่บนหลังคาแล้วมันแล้วก็มา แล้วบนแล้วมันตกใส่หัวเปิ้นใส่แข้งเปิ้นไหม้หมดอย่าเปิ้นก็บอกว่าอีนะ
อ๋อที่เพิ่นเล่ามานะ
เจ้าที่เปิ้นเล่ามาน่ะสั่งให้ไปดูแลสวนกำเนิดสวนเปิ้นอยู่สันกำแพงอ่ะเนาะ แล้วตึงวันนี้ก็ไปดูแลสวนคือเปิ้นตึงลูกบ่าวเปิ้นน่ะกะไปช่วยกันปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอย่างอยู่เนี่ยกะ
ครับ ก็ยังห่วงอยู่
เจ้าเปิ้นวันนั้นก็ยังอู้กันตึงลูกบ่าวเปิ้นอยู่นะว่าเสียงปีอันปีใหม่จะพากันไปแอวพัทยากันเนอะเหมารถตู้กันไปเนาะ
อ๋อ
เอาหมู่พี่หมู่น้องไปแอวอยากยังอู้กันอยู่นะ
ครับ ก็บ่ตันได้ไป
กันแค่นี้กี่วัน เปิ้นบอกว่า
คุณผู้ชมครับส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง5รายครอบครัวก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าแพ่งนะครับวันนี้เป็นวันแรกก็มีกำหนดฌาปนกิจพร้อมกันในวันที่ 12 มกราคม บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับคือทางครอบครัวได้ตั้งวางโลงศพเนี่ยเรียงกันแล้วก็จัดดอกไม้โทนสีขาว ขณะเดียวกันทางด้านหน้าศาลาก็มีการจัดบอร์ดติดรูปภาพของผู้เสียชีวิตเพื่อไว้อาลัยนะครับ พี่สาวของนายกวินฮะคุณผู้ชมฮะหนึ่งในผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าเขาติดใจครับ ติดใจสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ รายละเอียดทุกคนก็คงอยากจะรู้นะฮะว่าเขาติดใจเรื่องอะไร ทางด้านพี่สาวของนายกวินบอกว่าเดี๋ยวรอเอาไว้พูดเอาไว้ มาสอบถามกัน แต่ตอนนี้ขอใช้เวลากับการจัดพิธีศพให้สมเกียรติให้ดีที่สุดก่อน คุณผู้ชมครับด้านนางนิสาเขียวอ่อนครับอายุ 71 ปีเป็นแม่ของครูขิมบอกว่ารู้สึกใจสลายเลยนะครับไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตคือทุกนาทียังคงคิดถึงลูกแล้วก็หลานแฝดส่วนสาเหตุอันนี้ของแม่ครูขิมนะฮะแม่ครูขิมบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรก็คงคิดว่าเป็นเวรกรรมถึงเวลาแล้วก็คงต้องไป
เอาอย่างสักอย่างอะดูวันนั้นอะลูกมา
เรื่องสาเหตุของไฟไหม้นี่คุณแม่ยังบ่ติดใจ
แม่เอาอย่างสักอย่างอะดูวันนั้นอะลูกมากันแต่ละคนก็น่าเอ็นดู ติดใจอะ
ถือว่าเป็น
แม่รู้สึกว่า มันได้อะ ฮับมาได้ที่จะอู้มันเป็นเวรกรรมอะ ทุกคนมีเวรมีกรรมแม่คือจะ
นี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศนะครับที่วัดป่าแพ่งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะขณะที่ Facebook ครับของโรงเรียนท่าศาลาสพปเชียงใหม่เขต1ก็มีการโพสต์ภาพของครูขิมแล้วก็ระบุข้อความไว้อาลัยนะครับบอกว่าแด่การจากไปที่ไม่มีวันกลับของครูขิมครูผู้เป็นที่รักขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของครูขิม ครูผู้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อลูกศิษย์เสมอมา ขอให้ดวงวิญญาณของครูขิมไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีด้วยความรักและอาลัยยิ่ง ส่วนทางด้าน Facebook ของหน่วยกู้ภัยแม่โจ้นะครับก็มีการโพสต์ภาพ ของทางด้านนายกวินครับพร้อมระบุข้อความเอาไว้บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณกวินตาชัยลูกแม่โจ้รุ่น 72 คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ เหตุไฟไหม้ครั้งนี้ทำให้ลูกแม่โจ้และก็ครอบครัว ที่มีการเสียชีวิต 5 ราย ซึ่งเป็นการสูญเสียที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก ขอให้ดวงวิญญาณจงไปสู่สุคตินะครับ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของเพลิงไหม้คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังชี้ชัดไม่ได้ จะต้องรอข้อมูลมาประกอบกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่ามาจากสาเหตุอะไรนะครับ รวมไปถึงข้อมูลการสืบสวนสอบสวนจากตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ เพื่อดูว่า ทางด้านในช่วงก่อนเกิดเหตุ หรือว่าระหว่างเกิดเหตุ มีบุคคลเข้าออกบ้านหรือไม่นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับ